สวัสดีครับ จากบริษัท inno-cons ครับผม มาจัดกิจกรรมสาธิตการใช้งานกาวตะปูครับผมตัวนี้ เป็นกาวตะปูซิลเล็กเจ็ดร้อยใช้งานแทนการเจาะครับผม ก็ติดตั้งกับวัสดุต่างๆนะครับ ติดกับงานไม้บัว งานตะขอหรือว่างานอเนกประสงค์ทั่วไปติดกล่องก็ได้นะครับ งานกระจกเงาสำคัญเลยตัวนี้จะไม่กัดสารประหลอดนะครับผมแล้วก็หนึ่งจุดรับหนักได้สามสิบกิโล นะครับตัวนี้ที่สำคัญแห้งเร็วภายใน ยี่สิบห้า นาทีทำให้พี่ช่างมีเวลาเหลือไปทำงานอย่างอื่นได้นะครับแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับเนื้อวัสดุเป็นสีขาว แล้วก็การแห้งตัวการยุบตัวเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมที่สำคัญไม่มีกลิ่นฉุนด้วยนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของซิลิโคน นะครับผม เป็นซิลิโคนแห้งแห้งเร็ว ใช้งานกับพวกเก็บขอบกระจกนะครับผมกระจกกระจกหน้าต่างนะครับเนาะตัวนี้ทาสีไม่ติดนะครับผมทนความร้อนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาใช้งานภายในบ้าน จะมีหลากสีให้เลือกเลยครับผมที่ร้านก็จะมีเป็นสีขาว สีใสแล้วก็สีดำ นะครับตรงนี้ ยึดติดดีกับพวกอลูมิเนียมกับไม้กับเหล็กพวกนี้ครับผม
แต่อันนี้คืออะไรอะครับ
อ่าตัวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอะคริลิกแดบนะครับพี่ตัวนี้อะคริลิกแดบก็คือจะใช้งานในส่วนของงานภายในบ้านทาสีติด เก็บขอบ แตกร้าวตามขอบเสาพวกนี้ครับผมมีร่องช่องว่าง สามารถยิงติดได้นะครับผม ตัวนี้ทาสีติดนะครับผมแต่ไม่เหมาะกับงานภายนอก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของงานใบตัดนะครับผม นี่เลย จะเป็นใบตัดเหล็กอ่าของแบรนด์โทโร่นะครับโบฟาส นี่ที่สำคัญมีตะข่ายสองด้านนะครับผมเพื่อป้องกันการแตกหัก ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของเหล็ก ครับเวลาตัดกับพวกเหล็กสแตนเลสเนี่ยจะไม่เกิดสนิมตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแผ่นปิดรอยต่อ ครับจะเป็นของโบฟาสเลยตัวนี้จุดกึ่งกลางนะครับผมจะแตกต่างเลยก็มีจุดกึ่งกลางให้เวลาพี่ช่างติดตั้งหรือว่าเจ้าของบ้านติดตั้งเนี่ยจะได้ไม่ต้องกะระยะให้ยากครับผมสามารถกะระยะในตัวแผ่นปิดรอยต่อได้เลย นะครับเนื้อกาวเนี่ยจะเป็นเนื้อกาวบิทูเมนนะครับ หรือช่างเจ้าของบ้านจะเรียกยางมะตอยนั่นเองครับผมตัวนี้ก็ลอกทำงานง่ายเหมือนสติ๊กเกอร์เลยนะครับติดตั้ง เนื้อกาวตัวนี้สามารถใช้มีดคัตเตอร์หรือกรรไกรตัดได้ติดกับวัสดุต่างๆนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้จะมีเป็นเส้นตะข่ายด้วย เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ มีเส้นตะข่ายด้วยเสริมความแข็งแรงนะครับผม เวลาติดตั้งบนหลังคาเนี่ย นะครับผมเวลามันโดนความร้อนเยอะๆเนื้อกาวจะได้ไม่ไหลเยิ้มนะครับบนหลังคาอาจทำให้เกิดความเสียหายได้หรือว่าหลังคาไม่สวยครับต่อมาครับพี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่า จะอยู่ในกลุ่ม พี ยู นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นซิลเล็กหนึ่งร้อยไฮบริดจะเป็นในส่วนของไฮบริดเนื้อจะเป็นเนื้อโพลิเมอร์ครับผมครับ ตัวนี้ที่สำคัญเลยสามารถทำงานในพื้นที่เปียกชื้นได้ เกิดไปเจอหน้างานฝนตกน้ำรั่วน้ำซึมอยู่ก็สามารถทำงานได้ ปาดเก็บงานได้เลยครับผม ถ้าเป็นซิลิโคนหรือว่าอะคริลิกแดบเนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เวลาเลอะมือเนี่ยเลอะมืออย่างเงี้ยครับผมสามารถทำความสะอาดได้ง่ายโดยใช้ผ้าเช็ดออกครับผม เวลาเซ็ตตัวแห้งมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีความยืดหยุ่นตัวดี ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มสกรูนะครับผม สกรูอเนกประสงค์สกรูไม้ฝานะครับผมนี่เลย ทั้งแบบมีปีกนะครับผมหรือว่าเป็นปลายสว่านหรือว่าเป็นแปรไม้นะครับผมที่ร้านก็มีลงจำหน่ายเหมือนกันในส่วนของสกรูโปรฟาสเนี่ยแบบมีปีกนะครับผมก็ปีกเนี่ย จะจะหักเวลาโดนกับเหล็กนะครับผมจะหักทุกตัวเลย ปลายสว่านจะคม นะครับผมแล้วก็จะมีหัวลิฟต์ด้วยเวลายิงเนี่ยหัวจะจมทำให้ปาดเก็บงานได้ง่ายนะครับ มีสารเคลือบเป็น white zinc นะครับผม ป้องกันการเกิดสนิมได้ดี นะครับ แล้วก็มีเป็นกลุ่มสกรูหัว button ด้วย ใช้กับงานอเนกประสงค์เลยมีทั้งแปรไม้แปรเหล็กนะครับผมสามารถเลือกใช้งาน ครอบคลุมตามที่ลูกค้าต้องการได้นะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอการติดตั้ง ของแผ่นปิดรอยต่อนะครับผมนี่เลยครับผมตัวนี้ก็จะสื่อให้เห็นว่าเป็นแผ่นปิดรอยต่อติดตั้งกับงานชนผนัง อาจจะติดกับงานผนังปูนหรือว่าผนังไม้นะครับผมตัวนี้เป็นงานหลังคาเมทัลชีต ติดได้ทั้งกระเบื้องรอนคู่นะครับกระเบื้อง ซี แพ็ค นะครับผมสามารถติดได้เลยตัวนี้ลักษณะการใช้งานก็จะอยู่ใต้ครอบเนาะตัวนี้ มีเส้นขึงกลางให้วัดระยะได้ครับผมกันน้ำรั่วซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ติดบนสันจั่วก็ได้นะครับสันจั่วสันตะเข้ตัวนี้มีให้เลือกหลากหลายขนาดครับผม มีตั้งแต่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนแล้วก็สามสิบเซน หน้ากว้างม้วนใหญ่ๆนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมหน้ากว้างสามสิบเซนความยาวเนี่ยยาวสามเมตรนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอ่ากลุ่มโครงสร้างนะครับผมจะเป็นในส่วนของแปรสำเร็จ แปรสำเร็จโปรฟาสเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงานอลูซิงค์นะครับผมมีทั้งอลูซิงค์แล้วก็แปรเหล็กกัลวาไนซ์ นะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้ก็จะมีแต่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็หนึ่งมิลนะครับผมตัวนี้ ติดตั้งง่ายแข็งแรง แล้วก็ระยะจันทันนะครับผมจะอยู่ที่หนึ่งเมตรจันทันหนึ่งเมตรนะครับผมสามารถที่ช่างทำงานเนี่ยขึ้นเหยียบได้บนหลังคา ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการหักหรือว่าการแตกตกท้องช้างนะครับสามารถขึ้นทำงานได้ น้ำหนักช่างเนี่ยสี่สิบห้าสิบกิโลบางทีก็มีมาเจ็ดสิบกิโลแปดสิบกิโลก็เนี่ยสามารถรองรับได้ขึ้นเหยียบทำงานบนหลังคาได้ นะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่ช่างด้วยแล้วก็ความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผมของโปรบาสนะครับมาในส่วนของกลุ่มสกรู สกรูยิงเข้ากับแปรสำเร็จ ยิงเมทัลชีทเข้ากับแปรสำเร็จนะครับผมพี่ช่างหลายคนก็อาจจะไปใช้งานในส่วนของ ปลายสว่านแปเหล็กเนาะไปยิง อ่าแปเหล็กยิงบนหลังคาเนี่ยเราไม่ได้หมุนดูบนหลังคา ไม่ได้หมุนตรงหัวสกรูดูนะครับผมมันเหมือนจะแน่น แต่พอโดนลมพัด หรือว่ามันโดนความร้อนเนี่ยสกรูมันมีการคลายตัวได้ ทำให้เกิดซีลยางมันไม่แนบสนิทน้ำรั่วซึมได้ หรือแปไม้เกลียวก็ยังห่างอยู่ สามารถหมุนได้ ถ้าเป็นแปสำเร็จโดยตรงเนี่ยจะใช้เป็นสกรูวีเทคอ่ะสกรูจะแน่น ปลายสว่านจะเล็กครับผมตัวนี้ เกลียวจะละเอียดกว่า จะยึดได้แน่นกว่านะครับผมตัวนี้ออกแบบมาใช้กับแปสำเร็จโดยเฉพาะสังเกตหัวจะเป็นหัว fix นะครับ งานหลังคาโปร่งแสงครับผม ตัวนี้จะเป็นงานหลังคาโปร่งแสงไฟเบอร์กลาส สำหรับงานต่อเติมงานพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าเป็นอ่าโรงจอดรถครับผมตัวนี้ต้องการช่องแสงแต่ไม่ต้องการความร้อน ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แสงได้นะครับผม อ่า ตามเปอร์เซ็นต์แสงเลยครับผมถ้าเป็นสีขาวแสงก็จะลงเยอะหน่อยก็ความร้อนจะมานิดนึงครับผม นะครับถ้าอยากได้แบบทึบๆหน่อย ต้องการแสงนวลๆครับผมก็จะเป็นในส่วนของสีเทาครับผมสีเทาสีน้ำทะเลลึกนะครับผมหน้ากว้างแผ่นน่าจะอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าเซนนะครับผมซ้อนทับสองลอนจะเหลือที่หนึ่งเมตร การติดตั้งโครงสร้างเนี่ยก็วางจันทันหนึ่งเมตร แล้วก็วางระยะแปหนึ่งเมตรนะครับ ในส่วนของแผ่นเนี่ย จะมีการแถมสกรูให้ พร้อมกับสีของแผ่นเลยนะครับผม หนึ่งตารางเมตรแถมให้สกรูให้สี่ตัวนะครับตัวนี้ในส่วนของแผ่นโปร่งแสงเจรูปนะครับผมลอนก็จะกว้างแบบนี้ครับผมนี่ระยะลอน ก็จะมีสีให้เลือกอยู่เจ็ดสีนะครับผมสีเนี่ยก็จะเลือกสีอ่าเด่นๆที่ขายดีของแผ่นมินิโกเข้ามาผลิตในส่วนนี้นะครับผมรับประกันการใช้งาน สิบห้า ปี แถมสกรูหัวสีให้เหมือนกันกับมินิโกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นโปร่งแสง full roof นะครับผมแผ่นโปร่งแสง full roof ตัวเนี้ย อ่าก็จะให้ในเรื่องของแสงเหมือนกันแต่ความร้อนเนี่ย เปอร์เซ็นต์แสงความร้อนเนี่ยแทบจะไม่ลงไปในบ้านเลยครับผมรับประกันการใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปี นะครับผมมีสกรูแถมให้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีเป็นอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์เสริม สำหรับ งานหลังคาโปร่งแสงโดยเฉพาะเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ใช่ครับ